ขอหน่อยได้ไหมจ๊ะกระตากระตา
รอดูก่อน
พวกไก่พี่เขาคงห่วงอ่ะ
เยอะเลยค่ะ ลูกใหญ่ไหมคะ
ใหญ่กันมาก
ตอนนี้นะคะ ก็เช้าวันใหม่แล้วนะคะ เราจะไปไหนกันคะน้องอันดา
จะไปเก็บไข่ค่ะ
เย้พี่อลันพร้อมยังครับ พร้อมไหม ไปกันเลย
Let's go ตอนนี้นะคะ เราได้ตะกร้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะไปเก็บไข่กันเลยค่ะ ตามหนูมาเลย
โอมา ต่างคนต่างขยับ
น้าแม็ก อ๋อกลัวพี่มาโอเค
พร้อมยังคะ ว้าว ตอนนี้นะคะเราจะเก็บไข่กันแล้วค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ นี่นะคะเรามาดูอันที่สองโอเค อันที่สองหมดค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เขากำลังพักไข่อยู่ค่ะ นี่นะคะตรงนี้มีไข่อยากได้จังเลยค่ะ ขอหน่อยได้ไหมจ๊ะกระตากระตา
รอดูก่อนรอพี่ก่อน
ตอนนี้นะคะ พี่ไก่ร้องระงมมากนะคะ คือแม่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยากให้เราเก็บไหมอะเมื่อกี้อันดาไปเก็บอะเขาก็แบบเดินมาร้อง
พี่เขาน่าจะให้นะคะ อาจจะเป็นลูกก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ หนูยังไม่รู้เลยว่าไข่นี้มันแตกต่างมากเลยค่ะ มันจะเป็นลูกเจี๊ยบหรือเปล่า
อันนี้ไม่เป็นลูกเจี๊ยบค่ะ อันนี้เป็นไข่ที่เรากินกันเลยนะคะ ที่หนูทำไข่เจียวอะค่ะ
แต่ขออีกฟองนึงไม่ได้หรอ แต่ขออีกฟองนึงไม่ได้หรอ พี่เขาน่าจะให้นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเก็บไข่กันแล้วค่ะ พี่เขาน่าจะให้นะคะ
อันดาได้กี่ฟองคะ
ตอน นี้ค่ะ เราได้5 ฟองค่ะ
5 ฟองเลยที่เหลือจริงๆมีอีกหลายใบเลยเนาะแต่ว่าเก็บไม่ได้เพราะอะไร
พวกไก่พี่เขาคงห่วงอะ
เขาคง
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บองุ่นกัน และเราก็จะนั่งรถสองชั้นและเราก็จะไปเก็บผักกันน้องเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
เย็นไหมคะ
เย็นอย่างกับเมื่อวานที่ไปว่ายน้ำเลยค่ะน้ำอย่างกับน้ำโคตรด้วย
อันดาพี่เขาบอกว่าจะพานั่งรถสองชั้นไปเก็บองุ่นอยากไปไหม ไปเก็บกันเนาะหนูเคยเก็บยังองุ่น
ยังค่ะ
ยังโอเคงั้นเดี๋ยวบอกเพื่อนๆต้องตามมาดูกันเลยนะ
ตอนนี้นะคะเราจะไป เก็บผักกันนะคะ
แล้วนั่งรถอะไรคะ
เรานั่งรถสองชั้นเรายิ่งกลัวค่ะ ที่นี่ในรถมีมดแดงค่ะ ยิ่งกลัวว่ามันจะมาหรือเปล่า
สนุกไหม
ไปแรก
ไหนดอกไม้อยู่ไหนชี้ซิดอกไม้อยู่ไหน
นู่นตรงนั้น
อยู่นู่นอยู่ตรงนู้น
เหมือนดอกทานตะวันเลยค่ะ
โชคดีมากเลยมารอบนี้ โชคดีไหมคะ
โชคดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะทุ่งทานตะวัน
ดีมากเลยค่ะ
ไหนดูสิดอกใหญ่มากเลยค่ะใหญ่กว่าหน้าหนู
ได้ของแท้เรือมาเลยค่ะโชคดีสุด
แม่แอบเห็นเนี่ยพอพี่เขาให้ปุ๊บหนูรีบวิ่งลงมาก่อนใครเลยเหรอ
ใช่ ตอนนี้เราถึงที่เราจะไปขับกับองุ่นแล้วค่ะ
ใช่งั้นเราเข้าไปเลยไหมคะ
เข้าไปเลย
ไปแล้ว
มัมเบอรี่ครับสดจากต้นเลยนะ
ไหนน่าดูซิเป็นไงบ้าง
ล้างก่อนไหมแม่
น่ารักไหมคะ ต้องล้างก่อนยังกินไม่ได้นะคะ
เฮ้ยรันอย่าพึ่งดิ
นี่คือมะขามป้อมนะคะเราลองชิมกันดูค่ะ ลองชิมไหม
ฝาด
สนุกไหมคะอันดา
มะม่วงหรือเปล่านะ
ไหน อันนี้คือมะม่วงของน้องอันดานะคะ ความจริงแล้วมันคือฟักค่ะ อันดาคะอันดาซุกอะไรไว้คะ ขอดูหน่อยได้ไหม
องุ่น
ดูวิธีทำความสะอาดของน้องอลันครับทุกคน
ไหนดูซิขอมาขอแอบดูหน่อย ไหนมาขอดูองุ่นได้ไหม ให้มามาได้ไหมมาขอได้ไหม ไม่ให้ อ่ะ อร่อยมากเลยมันหวานอ่ะ นี่คือการกินมะเขือเทศครั้งแรกของน้องอันดานะคะ มะเขือเทศที่นี่ไม่เหมือนใคร ทั้งอร่อยแล้วก็หวานกรอบ อันดาลองสิคะ อร่อยไหม ไหนลองกัดอีกคำสิ โอ้โห เป็นไง เป็นไง เป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงไร่สตรอเบอรี่แล้วนะคะ ไร่สตรอเบอรี่อยู่ทางด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ
เขามีป้ายให้บอกด้วยว่าอันไหนยังเก็บไม่ได้ อันนี้ยังเก็บไม่ได้
อ๋อ
ห้าม ห้าม โอเค
อันนี้กินได้แล้ว อันนี้ยังไม่ได้นะคะ ยังเป็นสีขาวแล้วก็ยังไม่แดงสุด ดูสิเจอเมื่อไหร่ ไหน เฮ้ยแม่แอบเห็นสีแดงๆตรงนี้นะ โอ้ยังไม่แดงสุดอะถ้าไม่แดงสุดเราจะไม่เด็ดพี่เขานะคะ ไปค่ะเดินไปเลย เจอไหมคะ ยังไม่เจอ ไป เดี๋ยวไปแปลงใหม่ เจอไหม อุ้ยเฮ้ยอาศัยเร็วได้แล้วหนึ่งลูก เย้เย้
นี่ค่ะ
โอ้ไหนโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยสิ
ได้ไป3 ลูกแล้วค่ะ
ดานี่นะคะ
หนูขอไม่เอาขอบาย
โอเค ขอบายไปค่ะ ขอโชว์หน่อย โชว์หน่อย ไหน โอ้โห
เย
โอเค
้
นี่นะคะเราเก็บลูกนี้กัน โอ้โห
โอ้โห ใหญ่มาก
เยี่ย
โอเค ไป เก่งมาก ดึงเลย
เย่เอาให้แจ้เอาให้แจ้เก็บ
โอ
นี่ค่ะ
เค ไป เก็บเลย
ได้เยอะมากเลยค่ะ
ไป เก็บต่อ
เย้ เน่าได้มาแล้วค่ะ
โอเค เก่งมากๆเลยเด็กๆ ไหนเพชรอลันมาสิ
ได้เยอะ
อาเจ๊ยื่นตะกร้าให้น้องหน่อย เอาเพชรอลัน
นี่นะคะ ลูกใหญ่สุดแต่มันเล็กค่ะ
อะไรไม่เอาลูกไป ตอนนี้นะคะ อันดาเพลิดเพลินมากค่ะ หยุดไม่ได้แล้วค่ะ ได้แค่ไหนแล้วคะลูก
ไปได้นะคะ
ไหนให้เพื่อนๆดูสิ โอเคนะคะ วันนี้เราก็เก็บสตรอเบอรี่กันได้เยอะเลยค่ะ ลูกใหญ่ไหมคะ
ใหญ่กันมาก
น้องอันดาเก็บเองเลยเหรอคะ
น้องหนูก็ช่วยแม่หนูก็ช่วยป้าก็ช่วยค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเคไป เราไปคิดตังกันดีกว่า
โอ๊ย ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง ลองชิมแล้วอร่อยไหมคะ
ไปแว่
มีเด็กไม่ไหวแล้วค่ะ สภาพแม่ <laughs> โอ๊ย เด็กไม่ไหว ใครหนัก แม่หรือหนู ที่แรกเรามาเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาเก็บผักกันเลยเนาะลูกเนาะ แต่ตอนนี้คือแบบได้เก็บผักได้ไปทุ่งดอกทานตะวัน คุ้มค่ามาก คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เดี๋ยว โรงแรมเดี๋ยวที่นี้ได้10 ดาวเลยค่ะ
โอ้โหนะให้10ดาวเลยเพราะยิ่งกว่าโรงแรม5ดาวแล้วให้10ดาวเลยใช่ไหม
หนูให้1,000 ดาวเลย
โอ้โหเปลี่ยนเป็น1,000ดาวแล้วนะคะตอนนี้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกับรายการแล้วแต่แม่
แล้วแต่แม่
ต่อไปนะคะ
กดกระดิ่งกิ้งเก้งแล้วก็หัวใจด้วยค่ะ
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
แชร์
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย